กฎหมายเรื่องยาก ทำไมต้องเข้าใจ
เพราะกฎหมายคือชีวิตต้องรู้สิทธิและหน้าที่ Law วันศุกร์
รอวันศุกร์
เรียนรู้กฎหมายแบบเข้าใจง่าย
เรียนรู้กฎหมายแบบเข้าใจง่าย
พบกับสาระดีๆ
พบกับสาระดีๆ
และความรู้คู่ความบันเทิง
และความรู้คู่ความบันเทิง
ทุกวันศุกร์สิบโมงตรง
ทุกวันศุกร์สิบโมงตรง
ที่คลื่นหนึ่งร้อยสองจุดสองห้าเมกะเฮิรตซ์
ที่คลื่นหนึ่งร้อยสองจุดสองห้าเมกะเฮิรตซ์
Law วันศุกร์
รอวันศุกร์เพราะความสุขคือการได้เข้าใจ
เพราะความสุขคือการได้เข้าใจ
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่าน พบกับดิฉันอรณิชาอีกครั้งในรายการ Law วันศุกร์ รายการที่จะชวนคุณมานั่งคุยกันเรื่องกฎหมายแบบเข้าใจง่าย ไม่ต้องเปิดพจนานุกรมให้ปวดหัว เราจะพูดกันแบบเพื่อนสนิทที่ห่วงใยกัน พร้อมสาระ ความรู้ และเสียงหัวเราะเบาๆ ให้วันศุกร์ของคุณสุขยิ่งกว่าเดิมค่ะ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องที่ร้อนแรงยิ่งกว่ากระทะเทฟลอน กลางแดดเดือนมิถุนายน นั่นคือ ประกาศกระทรวงสาธารณสุขฉบับใหม่ ที่ควบคุมกัญชาอย่างเข้มข้น จนหลายคนถึงกับร้องโอย กัญชาเสรีที่เคยคุยไว้เมื่อ สองถึงสาม ปีก่อน หายไปไหน ย้อนความกันนิดนึงนะคะ เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประเทศไทยของเราได้ชื่อว่าเป็นชาติแรกในเอเชีย ที่ปลดล็อกกัญชาออกจากบัญชียาเสพติด แน่นอนว่าชาวบ้าน ร้านค้า ผู้ประกอบการ และแม้แต่นักท่องเที่ยวต่างก็เฮกันใหญ่ เปิดร้านขาย เปิดฟาร์มปลูกกันพรึบ แต่ภาพที่หลายคนเห็นคือ ร้านขายกัญชาโผล่ขึ้นแทบทุกซอย มีทั้งแบบจริงจังและแบบขำๆ บางร้านตั้งชื่อล้อเลียนจนแอบงงว่านี่ร้านกัญชาหรือร้านอาหารตามสั่ง และตอนนี้ค่ะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขคนใหม่ ออกมาบอกว่า ถึงเวลาต้องจัดระเบียบแล้ว พร้อมออกประกาศกระทรวงให้กัญชาเป็นสมุนไพรควบคุม ใช้เพื่อแพทย์หรือวิจัยเท่านั้น พร้อมห้ามขายผ่านออนไลน์ ห้ามโฆษณา และห้ามวางขายในวัด หอพัก สวนสัตว์ เรียกได้ว่ากลับมาคุมเข้มแบบพลิกเกมกลางกระดานเลยค่ะ คุณผู้ฟังคิดว่าเรื่องนี้ยุติธรรมหรือเปล่า ประกาศนี้คุ้มครองหรือจำกัดเสรีภาพ และที่สำคัญเราประชาชนคนธรรมดาต้องรับมือกับกฎหมายนี้ยังไง เดี๋ยวเราจะมาคุยกันให้ครบทุกมุม ชัดเจนทุกข้อสงสัยในช่วงต่อไป ห้ามพลาดนะคะ
Feeling like a Batman, riding like a last man. Feeling like I'm feeling like I'm feeling like I'm feeling like I'm
คุณผู้ฟังคะ หลังจากที่เราอุ่นเครื่องกันในช่วงแรก ตอนนี้เรามาเจาะลึกแบบไม่ลึกเกินไป ให้เข้าใจง่ายในสไตล์ Law วันศุกร์กันค่ะ กับประกาศฉบับใหม่ล่าสุดของกระทรวงสาธารณสุขที่เกี่ยวกับกัญชา ก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่ากัญชาในไทยตอนนี้ไม่ใช่เสรีแบบสุดทางแล้วนะคะ แต่กลายเป็นสมุนไพรควบคุม ซึ่งแปลว่าการใช้ การจำหน่าย หรือแม้แต่การปลูกต้องอยู่ภายใต้กฎที่เข้มข้นขึ้นค่ะ ประกาศนี้มีชื่อเต็มว่าประกาศกระทรวงสาธารณสุข เรื่องสมุนไพรควบคุม กัญชา พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ลงนามเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และจะมีผลบังคับใช้หลังประกาศในราชกิจจานุเบกษา จากเดิมที่มีการปลดล็อกกัญชาเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ให้เป็นพืชสมุนไพรเสรี ประกาศใหม่ระบุว่า กัญชาเป็นพืชในสกุลแคนนาบิส วงแคนนาบิเซอี ที่ต้องควบคุม ไม่ใช่แค่สายพันธุ์เดียวแบบที่เคยระบุในฉบับเดิมนะคะ ซึ่งพูดง่ายๆก็คือ รัฐต้องการให้ควบคุมได้ทุกสายพันธุ์ ไม่ให้มีช่องโหว่ทางวิทยาศาสตร์ นี่ก็ถือว่าเป็นการล็อกเพิ่มมากกว่าปลดล็อกอย่างที่เคยเป็นค่ะ ผู้ที่อยากจะขายกัญชา หรือแปรรูปกัญชาเพื่อการค้า ต้องมีใบอนุญาตตามมาตรา สี่สิบหก แห่งพรบคุ้มครองและส่งเสริมภูมิปัญญาแพทย์แผนไทย พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ซึ่งในประกาศใหม่นี้ ไม่ใช่แค่ขอใบอนุญาตแล้วขายได้เลยนะคะ แต่ยังต้องปฏิบัติตามเงื่อนไขเพิ่มเติมเช่น ต้องขายแก่ผู้มีใบอนุญาตตามมาตรา สี่สิบหก เท่านั้น พูดง่ายๆก็คือ ขายกันเฉพาะในหมู่คนที่มีใบอนุญาต ต้องใช้กัญชาจากแหล่งที่ได้มาตรฐานการเพาะปลูก ซึ่งได้รับการรับรองจากกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกเท่านั้น แต่มีข้อยกเว้นสำหรับการขายเพื่อการแพทย์ ถ้าผู้ซื้อมีใบสั่งจากแพทย์ที่เป็นผู้ประกอบวิชาชีพเวชกรรม สามารถซื้อกัญชาได้โดยไม่ต้องมีใบอนุญาต แต่นั่นต้องเป็นการใช้เพื่อการรักษาเท่านั้น และไม่เกิน สามสิบ วันต่อใบสั่ง คำถามคือ แล้วต้องใช้ใบอะไร ต้องเป็นแบบสั่งจ่ายตามที่อธิบดีประกาศกำหนด แปลว่าไม่ใช่แค่จดใส่กระดาษโน้ตแล้วเดินเข้าร้านนะคะ ต้องเป็นเอกสารตามแบบที่กำหนดไว้จริงๆ ประกาศนี้ยังคงข้อห้ามจากฉบับเดิมไว้หลายประเด็น เช่น ห้ามขายกัญชาหรือผลิตภัณฑ์จากกัญชาผ่านออนไลน์
ห้ามขายผ่านเครื่องจำหน่ายอัตโนมัติ หรือว่า vending machine ห้ามโฆษณาสินค้ากัญชาทุกช่องทาง ห้ามขายในสถานที่สำคัญ เช่น วัดและสถานที่ปฏิบัติธรรม หอผัก สวนสาธารณะ สวนสัตว์ สวนสนุก ใครฝ่าฝืน ไม่ใช่แค่โดนตักเตือนนะคะ แต่มีโทษตามกฎหมาย อาจถูกเพิกถอนใบอนุญาต หรือแม้แต่ดำเนินคดีได้เลย คุณผู้ฟังคะ เรื่องนี้เป็นประเด็นที่หลายคนวิจารณ์มากที่สุด เพราะในประกาศฉบับใหม่ ไม่มีข้อความห้ามขายกัญชาให้กับผู้มีอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปี หรือหญิงตั้งครรภ์แล้วค่ะ ต่างจากประกาศปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่เขียนชัดเจนว่าห้ามเด็ดขาด กลุ่มภาคสังคม เช่นเครือข่ายเขียนอนาคตกัญชาไทย ก็ออกมาแสดงความกังวลทันทีว่า แบบนี้จะเป็นการเปิดช่องให้เยาวชนเข้าถึงกัญชาได้ง่ายขึ้นหรือเปล่า แม้จะมีประกาศของกระทรวงศึกษาธิการ ห้ามใช้กัญชาในโรงเรียนและสถานศึกษาต่างๆ แต่ก็ไม่สามารถควบคุมได้เท่ากับการเขียนไว้ในกฎหมายฉบับเดียวกันนะคะ สรุปภาพรวมสั้นๆเข้าใจง่าย หนึ่ง กัญชา เท่ากับสมุนไพรควบคุม ใช้เฉพาะการแพทย์และการวิจัย สอง ขายแปรรูปต้องมีใบอนุญาตตามมาตรา สี่สิบหก สาม ขายเพื่อการแพทย์ต้องมีใบสั่งจากแพทย์ สี่ ห้ามขายออนไลน์ ห้ามโฆษณา ห้ามวางขายในพื้นที่สาธารณะบางประเภท ห้า ไม่มีข้อห้ามชัดเจนสำหรับการขายให้เยาวชนในประกาศใหม่นี้ คุณผู้ฟังคะ ทั้งหมดนี้คือสรุปแบบเข้าใจง่ายของประกาศกระทรวงสาธารณสุขฉบับล่าสุด ที่บอกเลยว่า ใครเกี่ยวข้องกับกัญชาต้องรู้ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ขาย ผู้ปลูก หรือผู้บริโภค เพราะหากทำผิดกฎหมายโดยไม่รู้ตัว คำว่าไม่รู้ไม่ได้ช่วยให้พ้นผิดนะคะ ช่วงหน้าค่ะ เราจะไปฟังเสียงจากผู้ประกอบการ และดูว่าประกาศนี้กระทบธุรกิจกัญชาอย่างไร พักแป๊บหนึ่งแล้วกลับมาค่ะ คุณผู้ฟังคะ หลังจากที่เราคุยกันเรื่องประกาศควบคุมกัญชาไปแล้ว คราวนี้ถึงเวลามาฟังเสียงของผู้ที่ต้องรับผลกระทบตรงๆ อย่างผู้ประกอบการร้านค้ากัญชากันค่ะ เพราะกฎหมายหนึ่งฉบับที่เปลี่ยน ก็คือชีวิตหนึ่งที่ต้องเริ่มต้นใหม่ บางคนเปรียบเหมือนโดนพลิกกระดานเลยทีเดียว หนึ่งในเสียงที่ชัดเจนที่สุด คือคุณจอมขวัญวรัตนาพิทักษ์ ผู้ประกอบการวัย สามสิบเอ็ด ปี ที่ลงทุนทั้งเงิน เวลา และความรู้ เพื่อพัฒนาและผลักดันธุรกิจกัญชาในไทย ตั้งแต่เริ่มต้น ให้สัมภาษณ์กับ บี บี ซี จอมขวัญบอกว่า กฎหมายใหม่นี้ออกมาเร็วเกินไป ไม่ให้เวลาแก่ผู้ประกอบการในการเตรียมตัวใดๆเลย ไม่มีช่วงรอยต่อ ไม่มีช่วงผ่อนปรน ทุกอย่างเปลี่ยนแบบข้ามคืน หลายร้านต้องปิดตัวทันที เพราะไม่สามารถหาหมอมาอยู่ประจำร้านได้ และหลายฟาร์มปลูกกัญชาที่เคยผ่านการขอใบอนุญาตอย่างถูกต้อง ก็กำลังโดนตรวจสอบใหม่หมด ว่าแหล่งปลูกได้มาตรฐานหรือไม่ ถ้าไม่ผ่าน อาจถูกยกเลิกใบอนุญาตทั้งหมด ลองคิดดูนะคะคุณผู้ฟัง ลงทุนไปหลักแสนหลักล้าน ปลูกมาเกือบสองปี พอรัฐออกกฎใหม่ ก็ต้องรีบหาหมอ หามาตรฐาน หาเอกสาร แต่เวลากลับให้มาไม่ถึงเดือนด้วยซ้ำ
อีกหนึ่งเสียงที่น่าสนใจคือ คุณแทน นามสมมุติ ผู้จัดการร้านค้ากัญชาในย่านหลังสวนกรุงเทพ แทนบอกว่า ร้านของเขาเปิดมากกว่า สาม ปี ลูกค้าส่วนใหญ่เป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติ พอข่าวกฎหมายใหม่ออก คำถามแรกจากลูกค้าคือ ประเทศไทยยังขายกัญชาได้อยู่ไหม หลายคนลังเลไม่กล้าซื้อ เพราะกลัวผิดกฎหมายทั้งที่ตอนนี้ยังไม่มีการห้ามแบบเด็ดขาด แต่ภาพลักษณ์ของธุรกิจนี้เริ่มเสียสูตรแล้ว และเมื่อรวมกับข้อกำหนดใหม่ที่ต้องมีแพทย์ในร้าน เขาตั้งคำถามว่า แพทย์ที่ไหนจะมานั่งเฝ้าร้านกัญชาตลอดวัน แล้วถ้าไม่มีแพทย์จะโดนปรับ โดนสั่งปิดร้านหรือเปล่า ทั้งจอมขวัญและแทนต่างพูดตรงกันว่า กฎหมายนี้กระทบหนักที่สุดกับผู้ประกอบการรายย่อย เพราะไม่มีเงิน ไม่มีเส้นสาย ไม่มีเวลาเตรียมตัว จอมขวัญบอกว่า การเปิดให้ทุนต่างชาติเข้ามาแต่แรก ก็ทำให้เกิดการทุ่มตลาด ราคาช่อดอกกัญชาที่ปลูกเองตกต่ำ เพราะไม่สามารถแข่งขันกับรายใหญ่ได้ ยิ่งตอนนี้มีกฎใหม่ที่เข้มข้นกว่าเดิม รายเล็กอาจไม่มีโอกาสอยู่รอดเลย ผู้ประกอบการหลายรายไม่ได้คัดค้านกฎหมายค่ะ แต่สิ่งที่พวกเขาเรียกร้องคือ หนึ่ง ขอเวลาผ่อนปรนอย่างน้อย สามถึงหก เดือน ให้มีเวลาปรับปรุงร้าน จัดการเอกสาร หาหมอ หรือยื่นใบอนุญาตใหม่ สอง ขอความชัดเจนเรื่องการเยียวยา เพราะผู้ประกอบการลงทุนไปแล้วมากเท่าไหร่ ถ้าอยู่ดีๆต้องปิดกิจการ ใครจะรับผิดชอบ สาม ขอความต่อเนื่องในนโยบาย ไม่ใช่เปลี่ยนตามรัฐบาล หรือเปลี่ยนตามกระแสการเมือง
เห็นอกเห็นใจเข้าอกเข้าใจสำหรับคุณผู้ฟังที่อาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับธุรกิจกัญชาโดยตรงคำถามคือเราควรทำตัวยังไง สิ่งแรกเลยคือต้องติดตามข้อมูลให้ทัน อย่าซื้ออย่าใช้ผลิตภัณฑ์กัญชาแบบไม่รู้ที่มา ไม่รู้ว่าผิดกฎหมายหรือเปล่า และอย่าคิดว่าเสรีแล้วทำอะไรก็ได้ เพราะว่าตอนนี้ไม่เสรีเท่าเดิมแล้วค่ะ คุณผู้ฟังคะกฎหมายออกมาเพื่อคุ้มครองคนในสังคม แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องสร้างความสมดุลกับเศรษฐกิจ วิถีชีวิตและความเป็นจริง เสียงของผู้ประกอบการไม่ใช่เสียงที่ต้องเพิกเฉย เพราะเขาคือคนที่ลงมือทำ ลงทุน และอยู่ในภาคปฏิบัติจริง ๆ สิ่งที่เราหวังได้ในฐานะประชาชนคือการมีนโยบายที่ต่อเนื่อง โปร่งใส และเป็นธรรม ไม่ใช่แค่กับผู้ใช้ แต่กับผู้ผลิตและผู้ประกอบการด้วยค่ะ ช่วงหน้าเราจะไปกันต่อกับมุมมองจากภาคสังคม และข้อถกเถียงว่า กัญชากลายเป็นเกมการเมือง หรือแค่ความหวังดีจากรัฐ ห้ามพลาดเด็ดขาดค่ะ
กลับมาอีกครั้งค่ะคุณผู้ฟัง กับ Law วันศุกร์หลังจากที่เราได้ฟังเสียงสะท้อนจากผู้ประกอบการในเบรกที่แล้ว เบรกนี้เราจะมาเปิดเวทีให้กับเสียงจากภาคสังคม ตั้งคำถามต่อผลกระทบที่เกิดขึ้นจริง และพาไปดูว่า จากนี้สังคมไทยจะเดินต่อกับกัญชาอย่างไร แม้จะมีผู้สนับสนุนไม่น้อย ที่มองว่ากัญชาควรถูกกฎหมาย แต่จากสถิติของ ยู เอ็น โอ ดี ซี หรือสำนักงานป้องกันยาเสพติดแห่งสหประชาชาติ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา ประเทศไทยมีผู้เข้ารับการบำบัดจากการใช้กัญชา เป็นอันดับสองของประเทศ รองจากยาบ้าเท่านั้น โดยเฉพาะในกลุ่มวัยรุ่นและเยาวชน มีรายงานจากกรมสุขภาพจิตว่า การใช้กัญชาในวัยรุ่นเพิ่มขึ้นเกือบสิบเท่าในเวลาไม่กี่ปี และที่น่าตกใจคือ บางกรณีใช้ร่วมกับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ยานอนหลับ หรือยาชนิดอื่นๆ จนเสี่ยงต่ออาการทางจิต อาจารย์แพทย์ผู้เชี่ยวชาญจากโรงพยาบาลศรีธัญญาให้ข้อมูลว่า การใช้กัญชาโดยไม่ได้รับการควบคุม โดยเฉพาะในวัยที่สมองยังพัฒนา อาจเพิ่มความเสี่ยงโรคจิตเภทได้ถึง สามถึงสี่ เท่า นั่นจึงเป็นเหตุผลที่แพทย์หลายฝ่ายออกมาเรียกร้อง ให้ทบทวนแนวทางกัญชาเสรี แบบไม่มีใบสั่ง เพราะแม้จะเรียกว่าพืชสมุนไพร แต่ถ้าไม่มีระบบควบคุมที่ดี ก็อาจกลายเป็นภัยในสังคมได้เช่นกัน
ในขณะเดียวกัน กลุ่มสนับสนุนการใช้กัญชาเสรี เช่นสมาคมพืชเศรษฐกิจใหม่ กลับออกมาเตือนว่า การออกกฎที่เข้มงวดเกินไป อาจทำให้ทุกอย่างที่เคยทำมาสองปีสูญเปล่า หลายคนในวงการแพทย์แผนไทยก็เห็นด้วยว่า ควรใช้กัญชาเพื่อการแพทย์อย่างจริงจัง แต่การสร้างระบบให้มีแพทย์ทุกแห่งที่ขาย อาจไม่ใช่แนวทางที่เป็นไปได้จริงในทางปฏิบัติ บางรายเสนอทางออกว่า ควรแบ่งระดับการควบคุมเช่น ร้านเพื่อสันทนาการต้องมีใบอนุญาตเฉพาะ ร้านเพื่อการแพทย์ต้องมีแพทย์กำกับ ร้านค้าปลีกต้องจำกัดปริมาณ และไม่ให้เข้าถึงเยาวชน นอกจากนี้ยังเสนอให้ใช้ระบบสแกนบัตรประชาชนก่อนซื้อ เพื่อควบคุมอายุผู้บริโภค และให้ร้านค้าติดป้ายคำเตือน แบบเดียวกับบุหรี่หรือแอลกอฮอล์ คุณผู้ฟังคะ อีกประเด็นที่พูดกันมากคือ เรื่องของกัญชาเป็นเครื่องมือการเมืองหรือไม่ การที่พรรคภูมิใจไทยผลักดันกัญชาเสรีในช่วงหาเสียงเลือกตั้ง และเมื่อไม่ได้ร่วมรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทย ก็มีกระแสว่า ประกาศควบคุมนี้อาจเป็นการตีกลับทางนโยบาย นักวิชาการบางท่านถึงกับระบุว่า ประชาชนคือคนที่รับผลกระทบจากเกมนโยบายแบบนี้ เพราะเมื่อเปลี่ยนรัฐบาลก็เปลี่ยนกฎหมาย ทั้งที่หลายคนลงทุนไปแล้วกับนโยบายก่อนหน้า
สิ่งที่ผู้เชี่ยวชาญ ภาคสังคม และผู้ประกอบการพอจะเห็นตรงกันคือ กัญชาไม่ควรสุดโต่งทางใดทางหนึ่ง หากเสรีโดยไม่มีขอบเขต เสี่ยงเกิดปัญหาสังคม หากควบคุมจนไม่สามารถดำเนินธุรกิจได้ ก็เสียโอกาสทางเศรษฐกิจ ทางออกคือการสร้างระบบที่ยืดหยุ่นแต่เข้มแข็ง เน้นการให้ความรู้ประชาชน สร้างกลไกตรวจสอบที่ชัดเจน และต้องฟังเสียงประชาชนอย่างแท้จริง หลายฝ่ายยังเสนอให้มีกฎหมายกลางฉบับเดียวสำหรับกัญชาโดยเฉพาะ ไม่ใช่ออกเป็นประกาศย่อยๆ ที่เปลี่ยนได้ตามรัฐมนตรีคนต่อไป คุณผู้ฟังคะ ไม่ว่าคุณจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับกัญชา สิ่งที่เราควรเห็นตรงกันคือ ประชาชนควรได้รับข้อมูลที่ถูกต้อง ครบถ้วน และเข้าใจง่าย เพราะกฎหมายไม่ได้อยู่ในหนังสือ แต่อยู่ในชีวิตจริงของเราทุกคน และแม้กัญชาจะเป็นพืชที่ใช้ทางการแพทย์หรือเศรษฐกิจ แต่ถ้าใช้อย่างไม่รู้เท่าทัน มันก็อาจเป็นภัยที่ทำให้สุขกลายเป็นทุกข์ได้เหมือนกันค่ะ ช่วงหน้าคือช่วงสุดท้ายแล้ว เราจะมาเช็คสิทธิแบบง่ายๆ คุณรู้ไหมคะว่าตอนนี้คุณมีสิทธิอะไรเกี่ยวกับกัญชา พักแป๊บหนึ่งแล้วมาฟังกันต่อนะคะ
คุณผู้ฟังคะ เวลากว่าชั่วโมงของรายการ Law วันศุกร์วันนี้กำลังจะจบลง แต่เรื่องของกัญชาและกฎหมายยังไม่จบง่ายๆ แน่นอนค่ะ ก่อนจะจากกันดิฉันอรณิชา ขอใช้ช่วงสุดท้ายนี้ สรุปสิ่งสำคัญที่เราได้เรียนรู้ร่วมกันตลอดวันนี้ เพื่อให้คุณผู้ฟังเข้าใจและไม่หลงทางในโลกของกฎหมายที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา หนึ่ง กัญชาในกฎหมายปัจจุบันไม่เสรีเหมือนที่เคย หลังจากที่เคยมีการปลดล็อกกัญชาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยประกาศให้พ้นจากบัญชียาเสพติด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ กระทรวงสาธารณสุขกลับออกประกาศใหม่ ที่เปลี่ยนสถานะของกัญชาให้กลายเป็นสมุนไพรควบคุม แปลว่า จะปลูกต้องขออนุญาต จะขายต้องมีใบอนุญาตเฉพาะ จะใช้ต้องอยู่ภายใต้การควบคุมทางการแพทย์ หรือการวิจัย จะโฆษณาไม่ได้ จะขายออนไลน์ไม่ได้ จะตั้งร้านใกล้วัด หอพัก สวนสาธารณะ ก็ไม่ได้เช่นกันค่ะ พูดง่ายๆก็คือ เสรีแบบมีรั้ว มีกรอบ มีระเบียบที่เข้มขึ้น สอง ใครได้รับผลกระทบบ้าง กลุ่มที่โดนตรงๆเลยคือผู้ประกอบการ ทั้งร้านค้า ฟาร์มปลูก และกลุ่มธุรกิจรายย่อย เพราะหลายคนลงทุนไปมหาศาลภายใต้กฎเก่า แต่ตอนนี้ต้องมาเจอข้อกำหนดใหม่ที่เข้มข้น เช่น ต้องมีแพทย์ประจำร้าน หรือใช้กัญชาจากแหล่งที่ได้รับการรับรองเท่านั้น หลายร้านเล่าว่า เปลี่ยนกฎหมายกลางเกม เหมือนให้วิ่งแข่งแล้วเปลี่ยนเส้นชัยใหม่ แถมยังไม่มีช่วงผ่อนปรน หรือแผนเยียวยาใดๆจากภาครัฐ นอกจากนี้ยังมีผลกระทบต่อลูกค้าและประชาชนทั่วไป ที่ไม่แน่ใจว่า ตอนนี้เรายังซื้อกัญชาได้ไหม ต้องมีใบอะไร จะผิดกฎหมายหรือเปล่า
สาม เสียงจากภาคสังคม วัยรุ่นติดกัญชาเพิ่มขึ้นจริงหรือ ภาคสังคม โดยเฉพาะฝ่ายแพทย์และผู้ปกครอง ได้แสดงความกังวลอย่างมากกับแนวโน้มการใช้กัญชาในวัยรุ่น โดยข้อมูลจาก ยู เอ็น โอ ดี ซี และกรมสุขภาพจิตชี้ชัดว่า การใช้กัญชาในวัยรุ่นเพิ่มขึ้นหลายเท่าในช่วงไม่กี่ปี และมีผู้เข้าบำบัดอาการจากกัญชาเป็นอันดับสองของประเทศ แม้หลายฝ่ายเห็นด้วยว่า กัญชาใช้ทางการแพทย์ได้ แต่ถ้าไม่มีระบบควบคุมที่ดี ก็อาจกลายเป็นปัญหาสังคมในระยะยาว และยิ่งถ้ากฎหมายไม่ห้ามขายให้เยาวชนหรือหญิงตั้งครรภ์อย่างชัดเจน ก็ยิ่งน่าเป็นห่วง สี่ การเมืองหรือความห่วงใย มีข้อสังเกตจากหลายฝ่ายว่า การกลับลำของนโยบายกัญชานี้ อาจไม่ใช่แค่เรื่องความปลอดภัย แต่เกี่ยวข้องกับการเมือง การที่พรรคหนึ่งผลักดันกัญชาเสรี แต่เมื่อไม่ได้อยู่ร่วมรัฐบาล กลับมีการควบคุมอย่างเข้มข้น ทำให้เกิดคำถามว่า ประชาชนคือหมากในกระดาน หรือผู้เล่นที่แท้จริง สิ่งที่ต้องจับตาคือ รัฐบาลจะมีมาตรการใดในการดูแลผู้ประกอบการที่ได้รับผลกระทบ และจะเดินหน้ากฎหมายกัญชาเฉพาะ เพื่อสร้างความชัดเจนจริงหรือไม่
คุณผู้ฟังคะ ไม่ว่าคุณจะเห็นด้วยหรือไม่กับกัญชาเสรี สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ การรู้สิทธิของตัวเอง และทำให้ถูกกฎหมายค่ะ ดิฉันขอสรุปคำแนะนำง่ายๆ สาม ข้อไว้ให้เลยนะคะ หนึ่ง หมั่นติดตามข้อมูลจากแหล่งที่เชื่อถือได้ เช่นเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษา กระทรวงสาธารณสุข และรายการ Law วันศุกร์ของเรานี่แหละค่ะ สอง ตรวจสอบก่อนใช้หรือซื้อ ถามร้านว่าได้รับอนุญาตหรือไม่ ใช้เพื่ออะไร อยู่ในสถานที่อนุญาตหรือเปล่า อย่าซื้อจากแหล่งที่ไม่ชัดเจนเด็ดขาดค่ะ สาม ให้ความรู้กับคนรอบตัว โดยเฉพาะลูกหลาน วัยรุ่น ว่ากัญชาไม่ใช่ของเล่น และไม่ใช่สิ่งที่เสรีเท่าใจคิด
สุดท้ายนี้ ดิฉันอยากให้คุณผู้ฟังทุกคนรู้ว่า กฎหมายอาจดูไกลตัว แต่แท้จริงแล้ว มันคือสิ่งที่อยู่รอบตัวเราเสมอ และหากเราเข้าใจมัน เราก็สามารถใช้ชีวิตได้อย่างปลอดภัย มั่นใจ และรู้เท่าทัน รายการ Law วันศุกร์ขอเป็นเพื่อนคูคิดเรื่องกฎหมาย ทุกวันศุกร์เวลา สิบโมงเช้า ทาง เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์สองจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ และสามารถรับฟังย้อนหลังได้ที่ MSU Talk Podcast บน YouTube และ Spotify ได้เช่นกันนะคะ วันนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่รับฟัง ขอให้สุขกับวันศุกร์ และพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ อรณิชาขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
กฎหมายเรื่องยาก ทำไมต้องเข้าใจ
เพราะกฎหมายคือชีวิตต้องรู้สิทธิและหน้าที่ Law วันศุกร์
Law วันศุกร์
เรียนรู้กฎหมายแบบเข้าใจง่าย
เรียนรู้กฎหมายแบบเข้าใจง่าย
พบกับสาระดีๆ
พบกับสาระดีๆ
และความรู้คู่ความบันเทิง
และความรู้คู่ความบันเทิง
ทุกวันศุกร์สิบโมงตรง
ทุกวันศุกร์สิบโมงตรง
ที่คลื่นหนึ่งร้อยสองจุดสองห้าเมกะเฮิรตซ์
ที่คลื่นหนึ่งร้อยสองจุดสองห้าเมกะเฮิรตซ์
Law วันศุกร์
Law วันศุกร์
เพราะความสุขคือการได้เข้าใจ
เพราะความสุขคือการได้เข้าใจ